3สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณผ่านนะคะ ช่วงเวลาที่กำลังจะสูญเสียสัตว์เลี้ยงได้ดีที่สุด และคุณจะไม่เสียใจในภายหลังนะคะ วิธีที่1นะคะ คุณต้องหาคนที่คุยด้วยนะคะ คนที่เข้าใจคุณนะคะ แล้วก็เข้าใจถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาจะช่วยในการปลอบโยน แล้วก็ช่วยในการหาทางเข้าใจจิตใจคุณนะคะ ไม่มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ2ค่ะก็คือใช้เวลาอย่างมีค่าที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เมื่อไม่มีเขาจะเป็นยังไงทำให้ความสุขที่คุณจะต้องมีอยู่ระหว่างวันที่จะใช้กับเขาเนี่ยมันสูญเสียไปแบบเปล่าประโยชน์จากการมัวแต่กังวลความเครียดหรือว่าการเตรียมเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลานะคะช่วงนี้นะคะให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเขาอยากทานอะไรนะคะ ถ้าเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนทำกิจกรรมอะไรถ้าเขายังทำได้นะคะหมอแพทย์แนะนำนะคะ ให้ไปเลยถ้าคุณหมออนุญาตนะคะ ให้ทำเลยทำได้เลยนะคะ มันเป็นช่วงความสัมพันธ์ที่เราจะเก็บนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะ ที่มันไม่สามารถมาทดแทนได้นะคะ ก็คือ อย่ามัวแต่นั่งทุกข์เสียใจนะคะ ใช้เวลาให้มันมีค่าที่สุดนะคะ อันที่3นะคะ ให้เขามีความรู้สึกรีแลกซ์น้องหมาน้องแมวเนี่ยให้เขารู้สึกสบายตัวที่สุดนะคะ ผ่อนคลายที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะช่วยนวดให้เขาบอกรักเขาทุกวันนะคะ ให้อาหารที่ดีกับเขานะคะ จัดท่าจัดทางนะคะ ให้การยาบำบัดอาการของเขานะคะ ความเจ็บปวดหรือว่า ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขามีชีวิตที่มีความสุข ถึงจะอยู่ในภาวะที่เจ็บป่วยนะคะ แต่ก็ทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาอยู่ในช่วงที่เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ในช่วงของการก้าวผ่าน ไม่ใช่ว่าเราจะไปหลอกเขาว่า เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าคำพูดความรู้สึกนี้เราเก็บเอาไว้นะคะ แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยให้ผ่านไปด้วยความสุขและความทรงจำที่ดีนะคะ คุณจะไม่เสียใจหรือว่ารู้สึกค้างคาใจน้อยมากค่ะ ยังไงหมอแพทย์เป็นกำลังใจให้ผ่านไปให้ได้นะคะ